สั่งลาความโสด นางเอกว่าที่เจ้าสาว จัดเต็มปาร์ตี้ทิ้งทวน ได้ฤกษ์วิวาห์เรียบร้อยแล้ว สำหรับคู่ของนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจ กับสารวัตรหมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ หลังคบหาดูใจกันมากว่า สิบ ปี ซึ่งแพนเค้กและพี่หมี ได้บอกกล่าวข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรม โดยระบุไว้ว่า ฤกษ์ดีคือวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ นับถอยหลังก็เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้ว ตอนนี้ทั้งคู่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงานวิวาห์อย่างเข้มข้น ล่าสุดแพนเค้กเผยภาพสุดน่ารักในปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนๆ สมัยมัธยมสาธิตเกษตร โดยเธอได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า พี ซี พี จี Thank you นะ เพื่อนๆรัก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 มากมาย แฮชแท็กสีเสื้อคือสาธิตเกษตรมาก นอกจากนี้เธอยังได้ติดแฮชแท็กทีมบรายเป็นการเปิดตัวเพื่อนเจ้าสาวที่น่ารักมาก